สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์รัสเซียนะคะ ซาร์นิโคลัสที่ 2 จักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์โรมานอฟเลย ผู้ที่มีจุดจบต้องเรียกว่าน่าเศร้ามากๆ พร้อมกับครอบครัวเลยทีเดียว จากข้อมูลที่เรามีเราจะพาไปดูช่วงเวลาสำคัญสำคัญของพระองค์กันค่ะ
ครับ ซาร์นิโคลัสที่2นี่อาจจะเป็นที่รู้จักหรือเป็นที่จดจำมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบกับกษัตริย์องค์อื่น ๆ ในราชวงศ์เดียวกัน ก็เพราะโศกนาฏกรรมในตอนท้ายนั่นแหละครับ การถูกสังหารทั้งครอบครัว มันเป็นภาพจำที่ติดตาคนไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ และพระองค์ก็ครองราชย์ในยุคสมัยเดียวกับรัชกาลที่ 5 ของสยามเราด้วย ซึ่งก็มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมาก
ครับผม การขึ้นครองราชย์ของพระองค์นี้ก็ค่อนข้างจะปุบปั๊บนะครับ คือซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 3 พระบิดาเนี่ยสวรรคตเร็วกว่าที่คาดกันไว้
ๆ อ๋อเหรอคะ
ครับทำให้เจ้าชายนิโคลัสตอนนั้น ซึ่งหลายคนมองว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่ ก็ต้องมารับตำแหน่งที่ใหญ่มากนี้ไป
แล้วเหมือนกับว่าเริ่มต้นก็เจอเรื่องหนักเลยใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่ทุ่งโคดินกาที่คนเหยียบกันตายนั่นนะคะ
ใช่ครับ โศกนาฏกรรมครั้งนั้นมันร้ายแรงมาก คนเสียชีวิตเยอะ แต่ที่มันทำให้ประชาชนเริ่มรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะคือการที่ซาร์นิโคลัสยังคงเสด็จไปร่วมงานเลี้ยงของสถานทูตฝรั่งเศสในเย็นวันนั้น
เอ้าทำไมล่ะคะ
ก็อาจจะมีเหตุผลทางการทูตหรือแรงกดดันจากพระญาติญาตินะครับ แต่ภาพที่ออกมามันดูเหมือนกับว่า พระองค์ไม่ได้แยแสความทุกข์ของประชาชนเท่าที่ควร
ก็น่าคิดนะคะว่า เป็นการตัดสินใจส่วนพระองค์ หรือว่าตามธรรมเนียมจริง ๆ ทีนี้จากเรื่องภายในมาดูความสัมพันธ์กับสยามกันบ้าง ที่น่าสนใจมากคือ พระองค์เคยเสด็จมาสยามตั้งแต่ยังเป็นมกุฎราชกุมารหรือซาราวิช
ครับผม
แต่เหมือนว่าตอนแรกสยามไม่ได้อยู่ในแผนการเดินทางเลยนี่คะ
ไม่ได้อยู่ในแผนเลยครับ แต่รัชกาลที่ 5 ของเราเนี่ยทรงมีสายพระเนตรยาวไกลมากจริง ๆ ทรงเห็นความสำคัญของการสร้างสัมพันธ์กับมหาอำนาจอย่างรัสเซีย ก็เลยทรงส่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพไปทูลเชิญถึงสิงคโปร์เลยนะครับ
โอ้โห ไปเชิญถึงสิงคโปร์เลยเหรอคะ สุดยอดจริง
ครับ แล้วการต้อนรับที่สยามตอนนั้นก็ยิ่งใหญ่มาก สร้างความประทับใจให้ซาร์นิโคลัสมาก จนกลายเป็นพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีต่อมา พอรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปปี 1897 เนี่ย ก็ได้ทรงขอให้ซาร์นิโคลัส ซึ่งตอนนั้นครองราชย์แล้ว ช่วยไกล่เกลี่ยปัญหารศ112 กับฝรั่งเศส
ๆ อ๋อ เรื่องเขตแดนริมแม่น้ำโขง
ใช่ครับ แล้วภาพถ่ายคู่ของสองกษัตริย์ตอนนั้น ก็กลายเป็นเหมือนเครื่องมือทางทหารที่แบบว่าทรงพลังมากๆ ช่วยเสริมสถานะของสยามได้เยอะเลย
น่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงถึงพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 5 จริง ๆ แต่ชีวิตส่วนพระองค์ของซาร์นิโคลัสเองก็ดูจะมีเรื่องกระทบกระเทือนอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างตอนเสด็จเยือนญี่ปุ่นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ครับ ที่เมืองโอตซุถูกตำรวจซามูไรลอบทำร้าย
โดนฟันเลยใช่ไหมคะ
ครับบาดเจ็บที่พระนราชเลย ซึ่งแผลนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่แค่แผลกาย แต่เป็นแผลในใจที่ทำให้พระองค์มีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับญี่ปุ่นเท่าไหร่ บางคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นปัจจัยเล็กๆ ปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่สงครามรัสเซียญี่ปุ่นในปี 1904 ถึง 1905
ซึ่งผลเป็นยังไงคะสงครามครั้งนั้น
รัสเซียแพ้ครับ แพ้แบบยับเยินเลย เสียทั้งกองเรือ เสียทั้งเกียรติภูมิ แล้วก็ต้องมาเก็บภาษีเพิ่มอีก ประชาชนก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยครับ
โห สถานการณ์ดูแย่ลงเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรือตอกย้ำความไม่พอใจมากๆ ก็คือ วันอาทิตย์นองเลือดหรือ Bloody Sunday
ครับ ปี 1905 กลุ่มผู้ชุมนุมที่มาอย่างสันติเลยนะ มาเพื่อจะยื่นฎีกา แต่กลับถูกทหารยิงเสียชีวิตจำนวนมาก หน้าพระราชวังฤดูหนาวเลย
น่าสลดใจมากค่ะ แล้วซาร์ทรงสั่งการเองหรือเปล่าคะ
ไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าพระองค์สั่งยิงโดยตรง แต่ในฐานะประมุขสูงสุดเนี่ยก็ปฏิเสธความรับผิดชอบได้ยาก เหตุการณ์นี้มันทำลายภาพลักษณ์พ่อของแผ่นดินลงไปเยอะมาก ความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวซาร์คือแทบไม่เหลือเลย
มาดูเรื่องครอบครัวกันบ้างนะคะ ทราบว่ามีพระธิดาถึง 4 พระองค์ก่อนที่จะมีพระโอรสองค์เดียวคือซาริวิช อเล็กเซย์
ครับ โอลกา ทาเทียนา มาเรีย อนาสตาเชีย แล้วก็อเล็กเซ
ซึ่งเจ้าชายน้อยอเล็กเซย์เนี่ยมีความลับสำคัญมากๆ ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ อเล็กเซย์ป่วยเป็นโรคฮีโมฟิเลีย หรือโรคเลือดไหลไม่หยุด ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดมาจากฝั่งพระมารดา คือซารีนา อเล็กซานดรา ซึ่งเป็นหลานของควีนวิกตอเรียแห่งอังกฤษ
อ๋อ ทางฝั่งอังกฤษนี่เอง
ครับ เรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดเลย เพราะมันกระทบต่อความมั่นคงของราชบัลลังก์โดยตรงเลยครับ ถ้าคนรู้ว่าองค์รัชทายาทสุขภาพไม่แข็งแรง
แล้วความเจ็บป่วยนี้เองใช่ไหมคะ ที่เปิดทางให้นักบวชลึกลับคนนั้นเข้ามากริกอรี รัสปูติน
ใช่เลยครับ เพราะซารีนาทรงเป็นห่วงพระโอรสมาก ก็พยายามหาทางรักษาทุกวิถีทาง จนมาเจอรัสปูติน ชาวนาไซบีเรียที่อ้างว่าตัวเองมีพลังพิเศษ แล้วที่น่าแปลกคือ ว่ากันว่าเขาสามารถช่วยบรรเทาอาการเลือดไหลของอเล็กเซย์ได้จริง ๆ ในบางครั้ง
จริงเหรอคะ
ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ แต่ที่แน่ ๆ คือซารีนาทรงเชื่อและศรัทธาในตัวรัสปูตินมาก จนรัสปูตินกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงมาก ๆ ในราชสำนัก สามารถก้าวก่ายเรื่องการเมืองได้ โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ซาร์เสด็จไปคุมทัพที่แนวหน้าเอง
อืม
ทิ้งให้ซารีนากับรัสปูตินดูแลเมืองหลวง ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับขุนนาง แล้วก็ประชาชนทั่วไปอย่างมาก สุดท้ายรัสปูตินก็เลยถูกกลุ่มขุนนางลอบสังหารไป
การตัดสินใจไปคุมทัพเองของซาร์นี่ก็ดูจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะคะ พอกลับมาสถานการณ์ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ แรงกดดันจากสงคราม ความอดอยาก ความไม่พอใจในระบอบเก่า มันสะสมมานานจนระเบิดออกมาเป็นการปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์ปี 1917
แล้วก็สละราชสมบัติ
ใช่ครับ ซาร์นิโคลัสถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ต้องสละราชสมบัติ ขณะอยู่บนขบวนรถไฟ ถือเป็นการสิ้นสุดการปกครองกว่า 300 ปีของราชวงศ์โรมานอฟเลย
หลังจากนั้นชีวิตของทั้งครอบครัวก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ถูกควบคุมตัวย้ายที่คุมขังไปเรื่อยๆ จากรัฐบาลชั่วคราว จนไปอยู่ในมือของกลุ่มบอลเชวิก ที่นำโดยเลนิน ซึ่งเป็นพวกปฏิวัติหัวรุนแรงกว่า
จนนำไปสู่คืนสุดท้ายที่เมืองเยคาเทรินเบิร์กในเดือนกรกฎาคมคริสต์ศักราช 1918
ครับ คืนนั้นทั้งครอบครัว7พระองค์ พร้อมกับผู้ติดตามใกล้ชิดไม่กี่คน ถูกปลุกกลางดึกให้ลงไปรวมกันที่ห้องใต้ดิน แล้วหน่วยตำรวจลับเชกาของบอลเชวิก ก็ลงมือสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยม ร่างทั้งหมดถูกนำไปทำลายแล้วก็ฝังอย่างลับๆ เพื่อไม่ให้ใครหาเจอ ไม่ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ต่อต้านครับ
โหดร้ายมากจริงๆค่ะ แล้วเรื่องก็เงียบไปนานเลยใช่ไหมคะ กว่าจะมีการค้นพบ
ครับ จนกระทั่งช่วงหลังโซเวียตล่มสลาย มีการค้นพบโครงกระดูก แล้วก็นำไปตรวจ DNA ที่น่าสนใจคือ เขาใช้คราบเลือดบนเสื้อที่ซาร์เคยใส่ตอนที่ถูกทำร้ายที่ญี่ปุ่นนู่นเลยนะครับ มาเทียบเคียง DNA
อ๋อ เสื้อตัวนั้น
ใช่ครับ ผลก็ยืนยันว่าเป็นร่างของทุกคนในครอบครัวจริง ก็เป็นการปิดตำนานเรื่องเจ้าหญิงอนาสตาเซียรอดชีวิตไปโดยสมบูรณ์
เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ เรื่องของซาร์นิโคลัสที่2เนี่ย มันซับซ้อนมากนะครับ มันเป็นการผสมผสานกันของหลายอย่าง ทั้งโชคชะตาส่วนพระองค์ การตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆ และที่สำคัญคือ การที่ผู้นำอาจจะปรับตัวไม่ทัน หรือไม่สามารถเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลก และความต้องการของประชาชนได้ทันท่วงที
น่าคิดนะคะ ว่าถ้าหากพระองค์ตัดสินใจแตกต่างออกไปในบางช่วงเวลา โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์วันอาทิตย์นองเลือด ถ้าทรงรับฟังเสียงประชาชนมากขึ้น ชะตากรรมของราชวงศ์โรมานอฟ และของรัสเซียเองจะต่างไปจากนี้ไหม
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าจะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์ไปอีกนานเลยครับ